กลับมารับฟังข่าวช่วงที่ 2 ครับ ท่านผู้ฟังครับ กระทรวงมหาดไทยบูรณาการทุกจังหวัด แก้ไขสถานการณ์ไฟป่าในทุกพื้นที่ พร้อมเฝ้าระวังและสร้างความเข้าใจให้ประชาชน งดการลักลอบเผา ลดความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่า และเป็นการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ได้ในระยะยาว รับฟังรายละเอียดเรื่องนี้จากนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย สัมภาษณ์โดยนันพัฒน์แสงตุ้มครับ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนันทพัฒน์ครับ ผมศักดาวิเชียรศิลป์ครับรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
ว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะจากการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเพื่อติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะขณะนี้นะคะท่านคะมีเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขเพื่อลดฝุ่น PM อย่างไรบ้างคะ
คือขณะนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยครับโดยกองอำนวยการร่วม ป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ย ทางกระทรวงนะครับโดย เฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี นะครับท่านอนุทินชาญวีรกุล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ได้กำชับนะครับเกี่ยวกับเรื่องในการเผา นะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาเศษ วัชพืชนะครับหรือเศษ จากพืชผลทางการเกษตรเนี่ยพยายามให้ลดนะครับลดการเผา โดยเน้น ให้นำ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยไปไถกบอย่างเช่นสั่งข้าว
ค่ะ
นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็พยายามไถกบ หรือเอาฟางข้าวเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเอาไปแปรรูปด้านอื่นๆนะครับหรือเอาไปทำอาหารสัตว์ วันนี้นะครับ จากการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นกทม. หรือของทุกหน่วยงานนะครับกระทรวงทรัพย์ ได้รายงานว่าการเกิด PM 2.5 เนี่ยในรอบ มากกว่า 10 ปีเลยทีเดียวเลยว่า มีอัตราการเกิด ที่เกินค่ามาตรฐานนับเป็นรายวันนะครับน้อยกว่าทุกปี นะครับ
อืม
หรือบางวันเนี่ยจะมี PM สูงหรืออยู่ในขั้นที่ว่าเป็น สีเหลืองนะครับ หรือสีส้มสีแดงเนี่ย
ค่ะ
ก็มีปริมาณฝุ่นละอองน้อยกว่า นะครับทุกครั้งที่มีการเกิด เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อตอนต้นปีนะครับหรือปลายปีที่แล้วเนี่ย ทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะท่านนายกหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้กำชับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าไม่ให้ ประชาชนนะครับ อย่าเผานะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา วันนี้เราก็เห็นผลแล้วว่า อัตรานะครับการเกิด PM 2.5 ในรายจังหวัดเนี่ยน้อยลง
อืม
แล้วก็ยังมีมาตรการอื่นๆเช่น การก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะสร้างถนน หรือทำกิจกรรมใดๆที่จะทำให้เกิดฝุ่นละอองเนี่ยก็พยายามให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ใช้น้ำนะครับเพื่อลดฝุ่นละออง อีก2ประเด็นคือเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับที่มีหมอกควัน เกินค่ามาตรฐานก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเข้าไปควบคุมนะครับ รวมทั้งกระทรวงคมนาคม เกี่ยวกับเรื่อง ควันรถนะครับที่เป็นควันดำหรือเกินค่ามาตรฐานก็พยายามกำชับนะครับไม่ให้รถประเภทนี้ ทำให้เกิด PM นะครับ หรือแม้กระทั่ง นะครับการเผาขยะนะครับไม่ว่าใดๆเนี่ยพยายามให้ท้องถิ่นหรือท้องที่โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนนะครับที่อยู่ในชนบท งดหรือละเว้นการเผานะครับวันนี้ จากตัวเลขที่การประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า ทุกส่วนราชการนะครับได้รายงานนะครับและข้อมูลสถิติเนี่ย PM ในปีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย2 เดือนเศษเนี่ย มันน้อยลงจริงๆครับจากในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะตอนนี้เนี่ยค่ะนอกจากแก้ปัญหาเรื่องของการขอความร่วมมือแล้วยังมีมาตรการอื่นๆอีกไหมคะในการที่จัดการกับการลักลอบเผาอะค่ะ
คือก็ให้ทุกส่วนราชการนะครับใช้กฎหมายเท่าที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
เช่นในการเผาป่านะครับในพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือป่าสงวน นะครับก็การเผาเนี่ยมันเป็นสิ่งทำลายนะครับทำลายทรัพยากรก็มีการดำเนินคดี กับผู้ที่เข้าไปเผานะครับหลายจังหวัดนะครับซึ่งมีเจ้าที่ได้สามารถ หนึ่งไม่ว่าจะเป็นมาตรการว่ากล่าวตักเตือนหรืออาจจะมีโทษปรับหรือโทษจำคุกนะครับกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเกี่ยวเรื่องในการลักลอบเผาป่าด้วยนะครับ เพราะไฟป่าเนี่ยเมื่อเกิดแล้วนะครับมันจะเสียหายมาก
ค่ะ
เพราะว่าการเผาครั้งหนึ่งอาจจะเสียหายเป็น นับร้อยนับพันไร่นะครับในพื้นที่ป่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทางข้าราชการหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่เนี่ย ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็ได้กำชับ พร้อมยังประสานความร่วมมือไปยังประชาชนโดยผ่านระบบกลไกของกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่ผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและประชาชนในพื้นที่ต้องยอมรับว่า ในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
อืม
เราได้มีมาตรการอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วว่า การที่เผาแล้วเกิด PM เนี่ยมันมี ผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกคน
ค่ะ
วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยมองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับความปลอดภัยของ สุขภาพของทุกคนเนี่ยจึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้นะครับ
ค่ะท่านคะแล้วกลไกของกระทรวงมหาดไทยในการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยสำคัญอย่างไรคะโดยเฉพาะการประสานความร่วมมือกับจังหวัดทั่วประเทศเลย
คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยเขาก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับในระดับจังหวัด ที่จะดูเรื่อง PM 2.5 อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดวันนี้นะครับก็ตื่นตัวนะครับ ว่าในรอบหลายปีเพราะในอดีตเนี่ย เรื่องของ PM 2.5 เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมองเป็นเรื่องของทางกระทรวงทรัพย์ นะครับหรือเจ้าของพื้นที่อย่างเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับ หรือกระทรวงเกษตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องในการปลูกพืช ล้มลุกทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดฝ้าย หรือข้าวนะครับก็จะมีการเผา ไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปกำกับหรือควบคุมวันนี้นะครับ ทุกส่วนราชการเนี่ยก็ประสานความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับทุกคนเข้าใจภารกิจและบทบาทนะครับ พร้อมกับประชาชนในพื้นที่เนี่ย ต้องยอมรับว่าในช่วง ปีนี้หรือ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดจุดฮอตสปอตเนี่ย ก็ยังไม่ 100% ว่ามันไม่เกิด ช่วง 2 วันนี้ก็ไม่เกิดนะครับเพราะว่าก็ยังมีคนลักลอบ นะครับลักลอบเผาอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ในอดีตคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะมีขยะ หรืออะไรรกนะครับในป่ารกก็จะเผา
ค่ะ
เป็นถ้าจะบอกว่า เป็นวัฒนธรรมหรือเป็นนิสัยของคนที่อยู่ในชนบทก็ได้นะครับการทำลาย ขยะหรือทำลายอะไรก็มักจะเผาแต่วันนี้ประชาชนนะครับเริ่มเข้าใจมากขึ้นและประชาชนส่วนใหญ่ก็ช่วยกันเฝ้าระวัง นะครับในการเผาถ้าไม่จำเป็น เราจะเห็นว่าจุดฮอตสปอตในอดีตปีหนึ่งเนี่ยมีจำนวนมากนะครับจะดูสถิติแต่ปีนี้นะครับต้องทุกหน่วยงานรายงานตรงว่าจุดฮอตสปอตเนี่ยน้อยลง
อืม
แต่ ทางกระทรวงก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับหลังจากนี้อีกประมาณสัก 3-40 วันก็เข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ย
ค่ะ
ฤดูร้อน ผมว่าจุดฮอตสปอตอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะอากาศแห้งนะครับเมื่อเกิดไฟเนี่ยมันจะลุกลาม อย่างรวดเร็วและดับยากนะครับวันนี้ก็ยังต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนและเจ้าที่เนี่ยต้องช่วยกันสอดส่องและกำชับ เมื่อเกิดไฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยให้มีการลุกลามเนี่ยมันจะควบคุมยากและจะดับยาก
ค่ะ
เพราะเมื่อเกิดไฟจริงๆแล้วมันจะเกิดลมนะครับเกิดอากาศ แห้งแล้วลอยสูงขึ้นก็จะเกิดลมไฟก็จะกระโชกแรงนะครับถ้าเราปล่อยให้ ไฟเนี่ยลุกลามไป เร็วแล้วนานเนี่ยก็จะควบคุมได้ยากขึ้นนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ให้ท่านรัฐมนตรีฝากถึงพี่น้องประชาชนในการให้ความร่วมมือเพื่อลดฝุ่นควันค่ะ
ก็อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนและเจ้าที่ทุกคนนะครับที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะครับ สอดส่องดูแลครับไม่ให้เกิด ไฟนะครับหรือการเผาไม่ว่าจะเป็น เศษวัชพืชจากทำการเกษตรก็ดีหรือไฟป่าก็ดีหรือ กิจกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อสร้าง หรือโรงงานอุตสาหกรรมการสร้างถนนหนทาง ถ้าจุดใดนะครับมี PM นะครับเป็นแหล่งกำเนิด PM ก็อยากให้แจ้งเจ้าที่โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดอำเภอนะครับ หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นเจ้าพนักงานซึ่งทางกระทรวงได้มอบหมายให้มีภารกิจด้าน PM 2.5 ด้วยนะครับก็อยากให้ คนไทยทุกคนหรือพี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับความร่วมมือเท่านั้นภารกิจเรื่อง PM เนี่ยถึงจะสำเร็จแต่ถ้า ทุกหน่วยงานนะครับต่างคนต่างทำ ครับการควบคุม PM หรือการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดเนี่ยมันก็จะยากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เจ้าที่รัฐก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนทำงานให้เต็มความสามารถเท่าที่มีอยู่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ